สนับสนุนโดย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Up Wealth Up Level เรื่อง Wealth กับ MoneyLab นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลังการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ประจำปี 2568 ครับ ซึ่งบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักก็คือ แซนวิชเซเว่นนั่นเอง หนึ่งในนั้นนะครับก็คือบริษัท NSL จำกัดมหาชน วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณสุรีพร ทีวสุเวชผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากฟินันเซียครับ สวัสดีครับพี่ต่าย
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ต่ายครับก่อนอื่นเลยครับอยากให้พี่ต่ายช่วยเล่าธุรกิจของ NSL หน่อยครับหรือแซนวิชเซเว่นที่เรารู้จักกันเนี่ยว่าเขามีธุรกิจอะไรบ้างแล้วก็การเติบโตของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับ NSL นะคะ นักลงทุนหลายๆท่านก็น่าจะพอคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็รู้จักกันบ้างแล้วนะคะ สัดส่วนรายได้ในแง่ 100% ของเขาค่ะ วันนี้ประมาณสัก 80% นะคะ ก็จะเป็นสินค้ากลุ่มเบเกอรี่ สินค้ารองท้อง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะขายผ่าน 7-Eleven นะคะ 80% ของรายได้รวมเลยค่ะ เรียกว่า NSL เป็น OEM ของ เซเว่น ก็ว่าได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแบรนด์พวก Easy Go ก็จะเป็นแบรนด์ของ เซเว่น เองนะคะ แล้วก็สินค้าในนั้นก็แน่นอนค่ะ จะเป็นสินค้าที่กลุ่มแซนด์วิชที่ขายดีที่สุดนะคะ จะเป็นพวกแซนด์วิชแฮมชีส แซนด์วิชไส้กรอก ครัวซอง อะไรต่างๆ อีก 20% ของรายได้ค่ะ จะเป็นกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็อาจจะมีบางส่วนขายผ่านเซเว่นบ้าง บางส่วนก็จะขาย non 7-Eleven คือไม่ได้มีลูกค้าแค่เซเว่นอย่างเดียวนะคะ ใน 20% ที่เหลือเนี่ยจะมีเป็น own brand ค่ะ จะเป็น NSL brand เอง แล้วก็จะมีกลุ่ม Food Service นะคะ จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านอาหาร โรงแรมต่างๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Export ค่ะ สัดส่วนรายได้ส่งออกนะคะ ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาค่ะ เพราะว่าเพิ่งรวมธุรกิจกับทาง PNF นะคะ รวมเสร็จเมื่อเมษายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็ทำให้รายได้ส่งออกส่วนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ ภาพโครงสร้างรายได้ของ คร่าวๆของเขาเนี่ยจะประมาณนี้ค่ะ
ครับพี่ต่ายแล้วการที่ NSL เนี่ยไปขยายรายได้ส่งออกเป็นการกระจายความเสี่ยงเพื่อลดการพึ่งพิงรายได้จากการขายแซนด์วิชหรือเบเกอรี่ในเซเว่นอย่างเดียวไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการเพื่อ diversify port นะคะ กระจายความเสี่ยงไม่ให้พึ่งพิง ลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็จริงๆที่ผ่านมาเขาก็พยายามทำอยู่นะคะ ตัวตลาดส่งออกเนี่ยเขาจะทำผ่านบริษัท NSL Intertrade ค่ะ ทำมาน่าจะ 2-3 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าตลาดส่งออกก็ต้องบอกว่าทำยากนะคะ ทั้งด้วยของสินค้าด้วย ทั้งด้วยของฐานลูกค้าทำการตลาดต่างๆ เขาพยายามทำอยู่ 2-3 ปี สัดส่วนรายได้ยังค่อนข้างน้อยมากค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการส่งพวกขนมหวานนะคะ dessert ต่างๆ มี retort นะคะ เป็นข้าว retort ที่เป็นขนมหวานค่ะ มีข้าวแท่งด้วยก็ที่ส่งออกไป แต่พอสัดส่วนรายได้ยังน้อยเนี่ย เขาก็เลยเหมือน shortcut แหละก็หาทางลัดนะคะ แล้วก็เผอิญว่าไปเจอกับทาง PNF นะคะ จะมี 2 บริษัท มี PNF แล้วก็มี NB Value Link นะคะ ก็จะเป็นทั้งโรงงานที่ผลิตพวกสินค้าน้ำมะพร้าว น้ำกะทิ เครื่องดื่ม แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนส่งออกนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นตัว trading ทาง NSL คือทางโรงงานเขาก็อยากขายธุรกิจนะคะทำมาหลายปีแล้ว NSL ก็อยากได้ตลาดอยู่แล้วค่ะ ก็เลยมาเจอกันพอดี ก็เลยได้รายได้ส่งออกตัวนี้เข้ามานะคะ นอกเหนือจากการเป็นการกระจายความเสี่ยง การพึ่งพิงลูกค้ารายใดรายหนึ่งมากจนเกินไปแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการต่อยอดในการเติบโตค่ะ ถ้าลำพังที่ผ่านมาเขาก็เติบโตได้ดีนะคะ แต่ก็ตาม 7-Eleven เนาะ พอนี้ก็ต้องการหารายได้อื่นๆที่ไม่ใช่เซเว่นเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมในแง่ของการเติบโตก็มองไปในส่วนของทั้งสองมุมค่ะ
ครับพี่ต่ายแล้วผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นในการส่งออกของ NSL อะครับพี่ต่ายอะไรเป็นสินค้าที่น่าจับตาครับ
ถ้าเป็นว่ารวม PNF มาแล้วเนี่ยรายได้หลักตอนนี้จะต้องเป็น ตัว Coconut Milk ค่ะ เป็นน้ำกะทินะคะ ก็ตกประมาณสัก 48% ของรายได้เฉพาะตัว part ส่งออกนะคะ แล้วก็รองมาอีก 38% เนี่ยจะเป็น Coconut Water ค่ะ ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ รวมกัน 2 สินค้านี้ก็ 86% ไปแล้วค่ะ นอกนั้นอื่นๆก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มที่เป็นน้ำผลไม้นะคะ มี Baby Corn ก็คือเป็นข้าวโพดอ่อนนะคะ ที่มีการส่งออก รายได้รวมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนจะเยอะนะ แต่ถ้า contribution วันนี้ต่อรายได้รวมของ NSL อะค่ะ ตกประมาณสัก 3-4% ของรายได้รวมค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนของสินค้าที่เป็น NSL เองเนี่ยก็จะมีพวกข้าวแท่งพวกขนมหวานอย่างที่เล่าให้ฟังไป วันนี้สัดส่วนยังค่อนข้างน้อยค่ะ แต่อย่างน้อยพอได้ฐานตลาดส่งออกตรงนี้มาแล้วเนี่ยทาง NSL เชื่อว่าถัดไปก็คงอาจจะเอาสินค้าของตัวเองเนี่ยก็ขยายไปในตลาดทางของ PNF ด้วยค่ะ ก็จะเป็นอีกช่องทางในการเติบโตค่ะ
ครับพี่ต่าย ในช่วงของการเติบโตของการส่งออกของ NSL เนี่ยครับหากเรามองมาในส่วนที่เป็นการขายสินค้าในเซเว่นกันบ้างครับพี่ต่าย พอดีผมเห็นว่าเขามีการไป collab กับบังโตหรือเนื้อแท้อะไรด้วยตรงนี้มันจะเป็นกลยุทธ์อะไรในการขายสินค้าในเซเว่นอีเลฟเว่นของเขาให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งไหมครับหรือเป็นกลยุทธ์การทำการตลาดอะไรให้ผู้บริโภคหันมาสนใจ NSL หรือแซนวิชเซเว่นมากขึ้นไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าการ collab กับผู้ประกอบการหรือว่าคนที่มีวัตถุดิบหรือมีแบรนด์เจ้าอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ในหลายๆมิตินะคะ อันแรกเนี่ยเราอาจจะมองในมุมของ ESG ก็ได้ค่ะ ซึ่งจริงๆก็สอดคล้องกับนโยบายของ 7-Eleven เองนะคะ ที่ก็มีการสนับสนุนในเรื่องของผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่ม SME มีการสนับสนุนตัววัตถุดิบที่มาจากท้องถิ่นนะคะ สินค้าหลายๆตัวของ NSL ก็มีการไป collab กับผู้ประกอบการเหล่านี้มากขึ้นนะคะ ก็สอดคล้องไปในมุมเรื่องของ ESG ค่ะ อีกมุมนึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับผู้บริโภค แล้วก็มีการพัฒนาสินค้าใหม่ๆออกมา คือ shelf ใน 7-Eleven เนี่ยมีค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่สินค้าเนี่ยมีเยอะมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะเติบโตด้วยสินค้าใดสินค้าหนึ่งในระยะเวลายาวนานได้ค่ะ ผู้บริโภคก็จะต้องการลองอะไรใหม่ๆนะ แล้วคู่แข่งก็เข้ามามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในกลยุทธ์การเติบโตของ NSL เนี่ยก็คือการพัฒนาสินค้าใหม่ออกมา อันนี้เป็นตัวที่สร้างการเติบโตที่ผ่านมาของเขานะคะ พอมีสินค้าใหม่ๆออกมาเนี่ยแน่นอนค่ะว่าการ collab กับผู้ประกอบการ SME หรือInfluencer Brand Ambassador เจ้าอื่นๆที่ดังๆเนี่ยก็เป็นการสร้างสีสันนะคะให้กับตัวสินค้าของเขา อันนี้ก็เลยมองทั้งสองมุมค่ะ ทั้งในเรื่องของ ESG แล้วก็ในเรื่องของการสร้างความแปลกใหม่สร้างสีสันให้กับผู้บริโภค และถ้าสินค้าไหนที่เรียกกระแสได้แล้ว แล้วก็รสชาติดีขายดี อันนั้นก็เสริมในแง่ของการเติบโตด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งสินค้าแบรนด์นั้นก็คือตัว Bake a Wish ใช่ไหมครับพี่ต่ายที่เขาไป collab กับบางโต แล้วก็มีเหมือนจะเป็นสินค้าแซนด์วิชเซเว่นมีโกหมอยที่เป็นขนมหวานจากภูเก็ต อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับ คุณภาพสินค้าของท้องถิ่น หรือว่าความโดดเด่นของท้องถิ่นให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับพี่ต่ายแล้วหากมาดูในมุมมองของการส่งออกกันบ้างครับพี่ต่ายพอดีว่าพี่ต่ายได้แตะเรื่องของการส่งออกกะทิและน้ำมะพร้าวซึ่งในช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็มีบริษัทของไทยบริษัทหนึ่งที่ได้จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเกี่ยวกับ น้ำมะพร้าวอะครับไม่ทราบว่าแล้วเมกะเทรนด์ของโลกตอนนี้เนี่ยถ้า NSL ไปจับในการส่งออกน้ำกะทิและน้ำมะพร้าวเนี่ยพอจะเป็น growth driver ให้กับบริษัทได้ในอนาคตอีกไหมครับ
ถ้าเราพูดถึงเทรนด์ภาพใหญ่ของน้ำมะพร้าวหรือน้ำกะทินะคะว่า demand ความต้องการของตลาดโลกเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องค่ะก็เติบโตแต่เราในฐานะนักลงทุนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทาง NSL มาหลังๆหรือเปล่านะเพราะตลาดนี้ก็เติบโตดีมาหลายปีนะคะแล้วก็ผู้เล่นในตลาดที่เราเห็นหลายๆเจ้าเนี่ยก็สร้างการเติบโตในช่วงที่ผ่านมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะท้ายๆแล้วหรือยังแต่ก็ต้องบอกว่าทาง NSL เนี่ยเขายังไม่เคยมีธุรกิจนี้มาก่อนนะคะเพราะนั้นอย่างน้อยเนี่ยตัวธุรกิจนี้เข้ามาแล้วเป็นการซื้อกิจการนะคะเพราะนั้นรายได้อะไรต่างๆก็รวมเข้ามาเลยก็สร้างการเติบโตให้กับ NSL ได้เดี๋ยวนั้นเลยหลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะเมื่อรวมธุรกิจเสร็จแล้วเราเห็นภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนี้จะเติบโตยังไงดีกว่านะคะตัว PNF เนี่ยตัวธุรกิจส่งออกที่ซื้อมาฐานรายได้จริงๆเขาก็ยังไม่ได้สูงมากนะคะวันนี้มีรายได้ต่อปีเนี่ยตกประมาณสัก300ล้านบาทค่ะ NSL ก็จับรวมเข้ามาปึ้งแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคงอาจจะต้องขยายตลาดเพิ่มเติมนะคะตัวในสินค้าเดิมก็ทำไปค่ะแล้วก็มองตลาดอื่นๆด้วยวันนี้ตลาดส่งออกหลักของ NSL ที่เป็นตัวน้ำมะพร้าวตัวน้ำกะทิพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทางสหรัฐค่ะจะเป็นกลุ่มทางอเมริกาเหนือนะคะก็ประมาณสัก 40-50% ของรายได้รวมของเฉพาะตัวส่งออกนะคะและที่เหลือก็จะมีทางฝั่งยุโรปค่ะแล้วก็มีฝั่งเอเชียบ้างจีนเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าเป็นอย่าง player ที่น้องเนเจอร์พูดไปเมื่อกี้เขาก็จะส่งออกไปที่ตลาดจีนเยอะนะคะรวมถึงน้ำมะพร้าวเจ้าอื่นของบ้านเราเนี่ยก็จะส่งออกไปที่ตลาดจีนเยอะเช่นเดียวกันตลาดนั้นน่ะ NSL ยังไม่ค่อยได้ไปจับค่ะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็น room หรือเป็นช่องว่างที่อาจจะทำให้ NSL เข้าไป tap ได้เข้าไป ต่อยอดในแง่ของการเติบโตได้ ส่วนในตลาดหลักเดิมอย่างทางสหรัฐหรือในยุโรปเองที่มีฐานอยู่แล้วเนี่ยก็ขยาย portfolio สินค้าได้ค่ะ สินค้า NSL ในส่วนของอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปนะคะ เพราะนั้นก็ยังมีช่องทางคือปูทางไปแล้วในแง่ของลูกค้าคือเรารู้จักลูกค้าแล้ว ทีนี้ก็เอาสินค้าใหม่ๆเนี่ยเข้าไปต่อยอดการเติบโตได้ อันนี้ก็เป็นโอกาสในการเติบโตในอนาคตของเขาค่ะ
ครับแล้วสินค้าที่เขาส่งออกไปเนี่ยครับเป็นสินค้าที่เป็นผลิตแบบ OEM หรือว่าผลิตเป็นแบรนด์เหรอครับพี่ต่าย
ส่วนใหญ่จะเป็น OEM นะคะ ถ้าเป็นณปัจจุบันนะ จะน้ำกะทิหรือน้ำมะพร้าวหรือ Baby Corn เองก็ตามที ก็จะเป็น OEM ค่ะ เป็นแบรนด์ของลูกค้า แล้วก็อย่างแบรนด์ของ NSL เองเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น Own Brand อยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นก็ถ้าได้ตลาดตรงนี้แล้วก็เอาสินค้าตัวเองเข้าไปก็อาจจะช่วยเพิ่ม portfolio ในแง่ของ Own Brand ได้ค่ะ ก็อาจจะช่วย keep ช่วยรักษาในแง่ของอัตรากำไรขั้นต้นให้ดีขึ้น คืออย่างน้อยทรงตัวได้หรือปรับตัวดีขึ้นได้ค่ะ
ครับแล้ว utilization rate ของโรงงานที่ทำน้ำมะพร้าวหรือแม้กระทั่งโรงงานที่ทำผลิตแซนด์วิชเซเว่นหรือเบเกอรี่อะครับตอนนี้ capacity เต็มหรือยังครับหรือว่ามี room ในการขยายเพิ่มได้อีกไหมครับ
ถ้าเป็นทางฝั่งของน้ำมะพร้าวเนี่ยเข้าใจว่ายังพอมี room นะคะ แต่ว่านอกเหนือจาก capacity แล้วเนี่ยยังมี ช่องทางอื่นๆที่ทำให้ NSL เข้าไปปรับได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการตัววัตถุดิบนะคะ การผลิตตัวประสิทธิภาพการผลิต การต่อรองกับซัพพลายเออร์เพื่อให้ลดต้นทุนในแง่ของวัตถุดิบได้ อันนี้เป็นช่องทางหรือเป็น room ที่ NSL ยังเข้าไปจัดการได้นะคะ ก็อาจจะเห็นการเติบโตของในส่วนของการบริหารจัดการวัตถุดิบก่อน ส่วนในแง่ของโรงงานตัวแซนด์วิชเองอะค่ะ วันนี้ถ้าโรงงานหลักของเขาเนี่ย run เรียกว่าถ้าโดยเฉลี่ยนะคะ ก็ตกประมาณสัก 70% ค่ะ แล้วก็จะมีบางเดือนนะที่ขายดีมากๆ เป็นเดือนหน้าขายของเขาเนี่ย บางที run ไปเกือบเต็มก็มี เพราะนั้นเรียกว่ากำลังการผลิตปัจจุบันเนี่ยการใช้ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อาจจะรองรับได้ไปข้างหน้าอีกสัก 1-2 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นล่าสุดเองเนี่ยทางบริษัทก็มีการตัดสินใจขยายโรงงานออกไปเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ากำลังการผลิตเดิมก็ใกล้เต็มแล้ว แล้วก็การเติบโตข้างหน้าเนี่ยยังดูแล้วไปได้อีกค่ะ ทั้งกับ 7-Eleven เองหรือกับตัว Non 7 เอง ก็เลยตัดสินใจขยายโรงงานนะคะ โรงงานใหม่เนี่ยจะตั้งอยู่บนที่ดินเดิมค่ะ ใกล้ๆกับโรงงานเดิม แล้วก็ขยายกำลังการผลิตตัวขนมปังแผ่น เพื่อเอาไปผลิตแซนด์วิชเนี่ยขึ้นมาอีกเท่าตัวค่ะ ปัจจุบันเนี่ยกำลังการผลิตเขาอยู่ประมาณสัก 300,000 ถึง 350,000 ชิ้นต่อวันนะคะ แล้วก็ตัวโรงงานใหม่เนี่ยก็จะเท่าตัวก็จะเป็น 700,000 ค่ะ โรงงานใหม่น่าจะเสร็จนี่ต้องเป็นครึ่งหลังของปีหน้าเลยค่ะ 2026 ค่ะ แล้วก็โรงงานใหม่เมื่อรวมกันเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสามารถรองรับการเติบโตไปได้อีก 4-5 ปีเลยค่ะ
ครับเมื่อโรงงานใหม่ได้เปิดขึ้นแล้วก็รองรับการเติบโตไปอีก4-5ปีครับพี่ต่ายค่าเสื่อมราคาจนกว่าธุรกิจจะ break even ก็คือ รายได้เนี่ยสามารถเอาชนะ fixed cost ได้มันจะประมาณเท่าไหร่ครับแล้วค่าเสื่อมราคาจะเยอะไหมครับ
ค่ะตัวค่าคือลงการลงทุนเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก800ล้านบาทนะคะสำหรับโปรเจกต์นี้แล้วก็จะมีในเรื่องของที่ดินตัวที่ดินเป็นที่ดินเดิมอันนี้ไม่มีค่าเสื่อมอยู่แล้วจะเป็นเรื่องของอาคารที่สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องของเครื่องจักรนะคะแน่นอนค่ะว่าต้องมีค่าเสื่อมเข้ามานะคะค่าเสื่อมเนี่ยเคาะเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะกระทบตัวในแง่ของ gross margin ตกประมาณสัก 0.5 ถึง 0.8% แต่กว่าจะเข้ามาให้เราเห็นเนี่ยจะต้องเป็นช่วงปี 2027 นะคะเพราะว่าโรงงานจะเริ่ม operate เนี่ย 2026 เพราะฉะนั้น 2025 2026 เนี่ยคงยังไม่ได้เห็นผลกระทบในส่วนของค่าเสื่อมนี้นะคะแน่นอนว่าค่าเสื่อมต้องเข้ามาค่ะสิ่งที่ NSL ต้องทำก็คือการทยอย ramp up คือการใช้กำลังการผลิตจากโรงงานใหม่ให้ได้มากขึ้นประสิทธิภาพการผลิตที่ดีขึ้นและถ้ายิ่งเพิ่มกำลังการผลิตได้เร็วมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะช่วย offset บางส่วนในเรื่องของค่าเสื่อมได้นะคะแต่โดยรวมเนี่ยถ้าเรามองในส่วนของ conservative ไปก่อนค่ะก็คิดว่าในช่วงแรกที่มีการทยอยการใช้กำลังการผลิตเนี่ยคงยังอาจจะไม่สามารถoffset ตัวค่าเสื่อมได้ทั้งหมดนะคะอาจจะต้องรอให้รายได้ทยอยเพิ่มขึ้นไปค่ะแต่โรงงานนี้จะได้ BOI ค่ะก็ได้ BOI จากทางภาครัฐก็ได้ save ในเรื่องของ tax ไปนะคะเพราะฉะนั้นลงมาที่บรรทัดสุดท้ายหรือว่ากำไรสุทธิเนี่ยก็อาจจะกระทบไม่มากหรืออาจจะมีการสร้างส่วนเพิ่มได้ถ้ารายได้เติบโตได้เร็วค่ะ
ครับ แล้ว อิงไปจากเรื่องความเสี่ยงเหมือนกันครับพี่ต่ายพอดีว่าถ้า NSL เขาขยายเพื่อกำลังการผลิตในการผลิตแซนด์วิชส่งเข้าไปในเซเว่นเนี่ยนักลงทุนก็ยังแอบจะเป็นเฮ้ยมันจะเป็นบริษัทที่พึ่งพิงเซเว่นมากเกินไปหรือเปล่าเพิ่มเป็น question mark ใหญ่ๆที่นักลงทุนส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขากังวลกับหุ้นตัวนี้ครับพี่ต่ายคิดว่ามันส่งผลให้ไปเพิ่มการพึ่งพิงกับ 7-Eleven มากขึ้นไหมครับหรือว่ากำลังการผลิตเบเกอรี่ส่วนนี้ที่เขาจะเพิ่มโรงงานมาเนี่ยสามารถกระจายแบรนด์ต่างๆที่ลดการพึ่งพิงเซเว่นได้ครับ
ด้วยความที่โรงงานเดิมอะนะคะที่ run จนเกือบเต็มเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่ผลิตแซนด์วิชอันนี้ก็เซเว่นเป็นลูกค้าหลักนะคะอีกส่วนหนึ่งก็ผลิตสินค้ากลุ่มอื่นๆค่ะเยอะแยะมากมายเลยจะครัวซองจะ Danish จะสินค้าจะขนมเค้กจะเบเกอรี่อะไรก็อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ขายให้กับ non 7-Eleven ด้วยนะคะอันนั้นก็มี2ส่วนพอมีโรงงานใหม่เนี่ยเขาคงจะโยกตัวลายผลิตแซนด์วิชทั้งหมดไปไว้ที่โรงงานใหม่เพราะนั้นโรงงานเดิมเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือเพียงพอนะคะอันนี้ก็รองรับการเติบโตของลูกค้าที่เป็น non 7-Eleven ได้ด้วยค่ะก็ควรจะต้องเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะทีนี้คำถามของน้องเนเจอร์คือความเสี่ยงในเรื่องของการพึ่งพิง 7-Eleven เนี่ยอันนี้เป็นคำถามของเขามาตั้งแต่ที่เขาเข้าตลาดมาเลยนะคะที่เข้าตลาดหลักทรัพย์มาเลยสมัยก่อนเนี่ยรายได้จาก 7-Eleven นี่มากกว่านี้ค่ะ 90-95% ของรายได้รวมนะคะแล้วก็เมื่อมีรายได้กลุ่มที่เป็น non 7 เติบโตขึ้นไม่ว่าจะเป็น NSL Brand เอง Bake a Wish เองหรือจะไป Food Service และล่าสุดก็มี Export เนี่ยก็ทำให้รายได้ที่พึ่งพิงเซเว่นเนี่ยลดลงนะคะล่าสุดตอนนี้ในไตรมาส 2 อยู่ที่ประมาณสัก 10% เป้าหมายของผู้บริหารเนี่ยอยากลดตัวสัดส่วนอันนี้อีกนะคะอาจจะเป็น 70-30 ค่ะ 70 คือมาจากเซเว่นและ 30 ก็จะเป็น non 7-Eleven มากขึ้นแน่นอนว่าจะต้องเติบโตไปทั้ง2 portfolio ค่ะตัวฐานรายได้หลักอย่าง 7-Eleven ก็ต้องเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะเติบโตให้ได้มากกว่าเซเว่นด้วยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีส่วน non 7-Eleven ก็กระจายไปอย่างต่อเนื่องค่ะอันที่ต้องไปเองเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีความเสี่ยงที่มากขึ้นนะคะเพราะนั้นก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องความเสี่ยงเนี่ยควบคู่กันไปสิ่งที่นักลงทุนกังวล ในส่วนนี้ทาง NSL ก็มีการเซ็น MOU กับทาง 7-Eleven นะคะเป็นสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรระหว่างกันว่าสินค้าไหนที่ของ 7-Eleven ผลิต ของ NSL ผลิตให้ 7-Eleven ผลิตให้เจ้าอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน 7 ก็ไปจ้างคนอื่นมาผลิตในสินค้าที่เป็นสินค้าอยู่ในเซ็น MOU ระหว่างกับ NSL ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เขาเซ็นสัญญากับ 7 มาตั้งแต่ปี 2009 แล้วค่ะมาจนถึงปัจจุบัน 2025 นี่ก็กินเวลามา 16 ปีแล้วนะคะก็มีสัญญาตัว MOU เนี่ยครอบคลุมมาตลอดต่อเนื่องในช่วง 16 ปีที่ผ่านมาค่ะแล้วก็การขยายโรงงานของเขาเนี่ยที่จะรองรับไปอีก 4-5 ปีข้างหน้าต้องขยาย MOU ไปด้วยค่ะทาง NSL ก็มีการเซ็นสัญญาขยายต่อ MOU กับทาง เซเว่น ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะไปครบจบในรอบฉบับใหม่เนี่ยจะเป็นปี 2031 ค่ะก็คืออีก 6 ปีต่อจากนี้นะคะก็โรงงานจะเสร็จปี 2026 เริ่มใช้ได้มากขึ้น 2027 เพราะฉะนั้นความเสี่ยงไปจนถึง 2031 เนี่ยนักลงทุนก็น่าจะสบายใจได้นะคะเพราะว่ามีการเซ็นสัญญาครอบคลุมไปเรียบร้อย
ครับ แล้วการที่เขาสร้างโรงงานเพิ่มเนี่ยครับพี่ต่ายไม่ทราบว่าแล้วในมุมมองของสาขาเซเว่นอีเลฟเว่นบ้างตอนนี้เนี่ยก็โอ้โฮสาขาพุบพาบกันทั่วประเทศไทยแล้วตอนนี้เขายังมีเซเว่นเองยังมี room ในการขยายสาขาเพื่อให้แซนด์วิชของ NSL เนี่ยสามารถไปกระจายจัดจำหน่ายได้อีกไหมครับ
ค่ะก็ถ้าเป็นการขยายสาขาต่อปีของทาง CPALL เองอะนะคะก็ตกปีละประมาณสัก700สาขาค่ะวันนี้มีประมาณสักเกือบๆ 15,000 สาขาเนาะแล้วก็เพิ่มไปอีกปีละ700นะคะการเติบโตต่อปีเนี่ยในแง่ของรายได้ตัวของ CPALL เองที่ทาง FSSIA ทำไว้นะคะก็จะไม่ถึงปีละ2หลักค่ะก็จะเป็นตัวเลขประมาณ 6-7% ต่อปีนะคะอันนี้เป็นในส่วนของทั้ง Same Store Sales Growth แล้วก็ในส่วนของการขยายสาขาแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการขยายสาขาไปในต่างประเทศนะคะก็จะเป็นตัวลาวแล้วก็กัมพูชานะคะที่มีการขยายอยู่อันนี้ก็คงจะเติบโตตาม 7-Eleven ไปได้เรื่อยๆอย่างน้อยถ้าเติบโตตามได้เนี่ยก็ต้องมีตุนในกระเป๋าเนี่ยเกือบๆจะใกล้ๆสัก 10% ของรายได้รวมส่วนที่จะต่อยอดให้เกินได้มากกว่า 10% เนี่ยถ้าเอาว่าช่องทางจาก 7-Eleven ก็ต้องเป็นสินค้าใหม่ค่ะเพราะนั้นอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าหนึ่งในกลยุทธ์ของ NSL ก็คือการพัฒนาสินค้าใหม่นะคะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ core port ตัวแซนด์วิชหลักรสชาติหลักๆที่เขาขายเนี่ย 3 4 5 รสชาติที่ขายดียังจะต้อง keep เอาไว้แล้วก็โตตามการขยายสาขา ส่วนสินค้าใหม่ก็ต้องเติมไปเรื่อยๆค่ะ ต้องหา Product Champion ไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้านักลงทุนจะสังเกตนะคะ ก็จะอยู่กันไม่นานค่ะ อยู่แป๊บๆก็จะมีตัวใหม่เข้ามาแทนแล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็กระแสพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงเร็วค่ะ ต้องการลองสินค้าใหม่ๆตลอดเวลา เพราะนั้นองค์กรต่างๆ หรือซัพพลายเออร์ที่ต้องการขายของเข้าเซเว่นและอยากให้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องห้ามหยุดนิ่งค่ะ ก็ต้องพัฒนาสินค้ากันไปเรื่อยๆ เพราะนั้นอันเนี้ยถ้า NSL ยังรักษาตรงนี้ไว้ได้ดี ก็อาจจะเติบโตได้มากกว่ารายได้ของ 7-Eleven นะคะ ก็อาจจะเห็นระดับ 10-15% อันนี้จะเป็นตัวเลขรายได้เป้าหมายระยะกลางยาวที่ทางผู้บริหารตั้งเป้าไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ต้องประเสริมด้วย non 7-Eleven ด้วยค่ะ
ครับ กับอีกเรื่องหนึ่งพอดีผมไปเดินแถวเซเว่นย่านที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่านนะครับ แล้วก็เห็นว่าแซนด์วิชแต่ละ SKU ของ NSL เนี่ยถ้าตามสถานที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะมีแบบหลายๆชนิดให้เลือกมากมายเลยทีเดียว แล้วอันเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่ NSL พึ่งพิงนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยไหมครับ เพราะว่าช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเรานักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลง แต่ว่าแซนด์วิชของ NSL เนี่ยก็มีความโด่งดังในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยอะครับ
ถ้าบอกว่านักท่องเที่ยวลดลงแล้วจะกระทบไหม ถ้ากระทบเซเว่นก็อาจจะกระทบ NSL ด้วยค่ะ แต่ถ้ากระทบ แต่ต้องดูสัดส่วนตัว magnitude ในการกระทบนะ เพราะว่าสินค้าใน 7-Eleven เองก็มีหลากหลายกลุ่มค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่าสินค้ากลุ่มที่อาจจะถูกกระทบมากหน่อยจะเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าด้วยอากาศที่ไม่ได้ร้อนด้วยสำหรับปีนี้นะคะ แต่กลุ่ม ready to eat เนี่ยโดยรวมเนี่ยยังเติบโตได้ดีค่ะ แต่การเติบโตในแต่ละ segment ของสินค้าก็อาจจะมีบวกลบสลับกันไปนะคะแซนด์วิชเนี่ยถ้าเอาพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยช่วงในไตรมาส 1 ในไตรมาส 2 มาจนถึงเดือนเมษายนเนี่ยขายได้ดีมากค่ะนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยบางส่วนก็ยังมีเข้ามาอยู่ ก็ได้รับผลบวก สัดส่วนรายได้นักท่องเที่ยวของใน 7-Eleven เนี่ยเข้าใจว่าอยู่ประมาณสัก 10-15% ของรายได้รวมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราอาจจะมาเป็น proxy ในส่วนของ NSL ได้ค่ะ แต่พอถัดมาเมื่อนักท่องเที่ยวเริ่มลดลงอย่างที่น้องเนเจอร์บอกนะว่าลูกค้าตัวนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยที่ปรับตัวลดลงในช่วงเดือนพฤษภาเดือนมิถุนามาก็มีผลกระทบบ้างนะคะ รายได้กลุ่มเบเกอรี่ของ NSL เนี่ยก็ปรับตัวลดลงค่ะ ในเดือน 5 เดือน 6 มา แต่ภาพของในไตรมาส 2 เนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับลดลงมาแล้ว แต่ก็ยังเป็นการเติบโตในแง่ของ year on year ได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะนั้นก็ ลูกค้าอีกกลุ่มนึงกลุ่มใหญ่เลย 80-90% ของรายได้ก็ยังมาจากลูกค้าคนไทยนะคะ แล้วก็รวมถึงสินค้าใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ยังช่วยสนับสนุนการเติบโตได้อยู่ค่ะ
ครับ จากเรื่องที่พี่ต่ายพูดมาว่าผลประกอบการของ NSL เนี่ยก็ยังเติบโตได้ดี ซึ่งสะท้อนมาในรายได้จากการขายของ NSL เนี่ยที่ประกาศงบออกมาเติบโตที่ 25.8% นะครับ แต่ว่ามีกลุ่มเบเกอรี่และรองท้องที่มีสัดส่วนรายได้ 80.1% เนี่ย สัดส่วนรายได้ลดลงจาก 87.4% ในครึ่งปีก่อนหน้า ไม่ทราบว่าเป็นการลดความเสี่ยงในการพึ่งพิง 7-Eleven ด้วยไหมครับ ในสัดส่วนรายได้ส่วนนี้ที่ลดลงอะครับ
ถ้าพูดว่าเป็นการลดความเสี่ยงไหมก็เป็นการลดความเสี่ยงได้เพราะตัวเลขก็สะท้อนอยู่นะคะว่าลดลงจาก 87 ลงมาเหลือ 80 นะแต่ถ้าเราดูในไส้ในของการเติบโตนะคะ ต้องบอกว่ายังเติบโตได้ทุกกลุ่มนะได้ทุก segment เลยนะคะในแง่ของ year on year กลุ่ม 7-Eleven เองเนี่ยก็ยังโตได้ถ้าดูเป็นfirst half เนอะเป็นทั้ง สองไตรมาสนะคะก็เติบโตได้ 16% ค่ะก็เติบโตได้ตามเป้าแต่กลุ่มอื่นๆค่ะอย่าง Food Service อย่างเงี้ยก็โตมา 82% นะคะ NSL Brand ก็โตไป 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ Export อันนี้จากที่ไม่เคยมีเลยนะปีที่แล้วมีล้านเดียวตอนนี้ก็ครึ่งปีเข้ามา100กว่าล้านนะคะอันนี้ก็เข้ามาช่วย support ค่ะแต่เนื่องจากว่าฐานรายได้ของตัว Non 7-Eleven ยังค่อนข้างเล็กเพราะนั้นเวลาเราพูดถึง magnitude การเติบโตเนี่ยจะดูเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะคะต่อเป็นว่าถ้าดู
ครับ
7-Eleven เองเนี่ยการเติบโตก็ยังเติบโตได้ดีนะคะระดับ 16% แต่พอตัวอื่นๆมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาค่ะแน่นอนว่าความเสี่ยงจากการพึ่งพิง 7-Eleven มากๆเนี่ยมันก็จะทยอยลดลงตามไปด้วย ค่ะ
ครับสรุปง่ายๆเลยก็คือโตหมดทุก segment แต่ว่าแค่มันโตมากน้อยเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตามผลประกอบการที่ออกมามันก็เลยทำให้ proportion สัดส่วนรายได้มันเปลี่ยนไปถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจคือว่าNSL เนี่ยเขามีอัตรากำไรสุทธิดีขึ้นจาก 9.1% เป็น 9.8% ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นผลมาจาก Economy of Scale ของธุรกิจของ NSL ด้วยไหมครับ
ใช่เลยค่ะอันนั้นเป็นหลักๆเลยนะคะก็ด้วยความที่ NSL ก็คือธุรกิจผลิตนะคะก็จะมีโรงงานนะคะโรงงานมีค่าเสื่อมมีต้นทุนคงที่อยู่ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อมีการใช้กำลังการผลิตสูงขึ้นคือขายแซนด์วิชได้ดีมากขึ้นตัวปริมาณการขายต่อวันเนี่ยมากขึ้นนะคะไปทำไฮรอบนี้นี่เกือบล้านชิ้นต่อวันนี่ในเดือนเมษายนนะคะพอรันด้วยสเกลที่สูงมากขึ้นแน่นอนค่ะว่าก็ได้ในเรื่องของ Economy of Scale ในอีกส่วนหนึ่งในส่วนของราคาวัตถุดิบต่างๆก็ค่อนข้างจะนิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาชีสราคาเนยปีที่แล้วขึ้นแรงค่ะตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วแล้วก็ราคากลุ่มเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆก็ไม่ได้ปรับขึ้นนะคะเพราะนั้นเราก็จะได้เห็นผลบวกของเรื่องของตัว Economy of Scale เนี่ยที่ชัดเจนมากขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่หนุนในแง่ของตัวทั้ง Gross Margin ทั้งตัวอัตรากำไรขั้นต้นแล้วก็อัตรากำไรสุทธิด้วย
ครับ แล้วในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยครับพี่ต่าย พอดีว่าผู้บริหารเนี่ยได้มีการตั้งเป้าที่จะโตประมาณในช่วงที่ประกาศผลประกอบการออกมาเนี่ยตั้งเป้าโต 16% แต่ว่ารายได้จริงๆเนี่ยโตได้ถึง 20% เพราะฉะนั้นแล้วถ้าครึ่งปีหลังสามารถทำเป้าได้เกินโตมากกว่า 16% มันจะเพิ่มพลังของ Economy of Scale ได้ไหมครับ
คิดว่ายังช่วยต่อเนื่องนะคะเพราะว่าอย่างน้อยโรงงานใหม่เรื่องของค่าเสื่อมยังไม่ได้เข้าเนอะเพราะฉะนั้นเขายังอยู่บนโรงงานเดิมนะคะก็จะช่วยในเรื่องของสเกลค่ะผู้บริหารตั้งเป้ารายได้ปีนี้โต 16% ครึ่งปีนี้โต 26 ไปแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้มีการปรับเป้าขึ้นนะคะก็อาจจะด้วยสภาพเศรษฐกิจกำลังซื้ออย่างที่เราเห็นกันแล้วก็มีความขมุกขมัว
ครับ
หลายๆ segment ก็ชะลอตัวลงนะคะฝนก็ตกด้วยก็อาจจะมีมุมมองคือทางผู้บริหารเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่ค่อนข้างจะ conservative หน่อยค่ะต่อในแง่แนวโน้มการเติบโตในช่วงครึ่งปีหลังค่ะแกก็เลยยังคงเป้ารายได้ทั้งปีไว้ตามเดิมซึ่งถ้าคำถามของน้องเนเจอร์คือถ้าเติบโตได้มากกว่าหรือว่าอย่างน้อยครึ่งหลังยังโตได้อีก 16% แน่นอนว่ารายได้ทั้งปีก็จะเติบโตได้มากกว่าเป้าที่ทางผู้บริหารตั้งเป้าไว้
ครับ กับเรื่องที่น่าติดตามก็คือว่าจากที่ต้นรายการพูดถึงเรื่องของการ collab กับแบรนด์ต่างๆครับพี่ต่าย ผมไปเห็นเขามีการ collab ทำลูกชิ้นเนื้อกับบางโตด้วย อันนี้มันจะเป็นเพิ่ม target ให้มากกว่าลูกค้าที่เป็นศาสนาอื่นๆที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลามไหมครับ เพราะว่าอิสลามสามารถทานเนื้อได้ครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์หนึ่งนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทาง NSL มีการปรับในเรื่องของโรงงานค่ะแล้วก็แยกออกมา1ลายเลยให้เป็นโรงงานสำหรับฮาลาลนะคะก็ทำให้มีความชัดเจนแล้วก็บุกตลาดในส่วนนี้อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม target หนึ่งที่ใน 7-Eleven เนี่ยเองเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้านี้อยู่แล้วรวมถึงการขยายไปนอกเซเว่นด้วยนะคะ กับทางคุณบังโตเนี่ยก็คือร้านเนื้อแท้นะก็มีการ collab จับมือกันมาสักพักแล้วค่ะเราก็เห็นทั้งแซนด์วิชเนื้อแท้ที่อยู่ใน 7-Eleven นะคะแล้วก็จะมีตัวพับไก่เนอะที่ทำให้กับคุณบังโตเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้ค่ะเป็นคู่ค้ากันมาอยู่แล้วนะคะ NSL มีการ supply ในเรื่องของเนื้อที่เป็นเนื้อนำเข้าบางส่วนให้กับทางร้านเนื้อแท้นะคะแล้วก็ทางเนื้อแท้เองก็มีการว่าจ้างทาง NSL เป็นคนผลิตสินค้าให้อย่างลูกชิ้นเนื้อที่ทางน้องเนเจอร์บอกเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นการ collab ร่วมกันนะคะผลิตตัวลูกชิ้นเนื้อแท้ให้กับทางคุณบังโตนี่แหละตอนนี้วางขายอยู่ในแมคโครแล้วก็โลตัสนะคะก็เป็นการขยาย portfolio ร่วมกันค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทั้งคุณบังโตก็เชี่ยวชาญทั้ง NSL ก็มีการ develop ในส่วนของโรงงานส่วนนี้มาอยู่แล้วค่ะเพื่อเป็นการเสริมในเรื่องของ Food Service รายได้ส่วนนี้จะอยู่ในกลุ่ม Food Service นะคะก็เป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยค่ะ
ครับ เรื่องถัดมาอยากให้พี่ต่ายพูดเรื่องของการ valuation บ้างครับว่าประเมินมูลค่าของ NSL ตอนนี้แล้วเนี่ย เป็นมูลค่าที่เหมาะสมกับบริษัทหรือยังหรือว่าเป็น under value หรือ over value อย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ทาง Finansia นะคะเราให้ราคาเป้าหมายของ NSL ไว้ที่ 45 บาทนะคะแล้วก็ใช้ Target PE ที่ 22 เท่าค่ะเพราะฉะนั้นถ้าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ย30 กว่าบาทเนี่ยค่ะก็ถือว่ายัง under value อยู่นะคะก็ยัง มองว่ายังมี upside ในแง่ของตัวราคาหุ้นราคาเป้าหมายอยู่ค่ะทีนี้ในแง่ของ valuation ที่เหมาะสมเนี่ยราคาหุ้นวันนี้เนี่ยของเขาเนี่ยเทรดอยู่ที่ PE ปี 2025 ก็ตกประมาณสัก 13-14 เท่าแล้วก็อันนี้เราก็เข้ามาเดือน 7 เดือน 8 กันแล้วนะคะถ้าไปปีหน้าเนี่ย PE ปีหน้าก็อยู่ประมาณสัก 12 เท่าค่ะก็ถ้าเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่มฟู้ดเหมือนกันเนี่ยก็ถือว่าเป็น PE ที่ไม่สูงนะคะกลุ่มฟู้ดตอนนี้เฉลี่ยก็มี 14-16 เท่านะคะ ก็ราคาหุ้นก็ค่อยๆทยอยปรับตัวขึ้นกันได้ แล้วก็ยังต่ำกว่า PE เฉลี่ยในอดีตของ NSL เองนะคะ ของเขาเนี่ยตั้งแต่เข้าตลาดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเทรดเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 20-22 เท่าค่ะ เพราะนั้นก็ยังต่ำกว่าทั้งในแง่เมื่อเทียบกับกลุ่มฟู้ดแล้วก็ต่ำกว่าตัวเองในอดีตด้วยค่ะ ก็เลยมองว่าราคาหุ้นตรงนี้ยัง under value ค่ะ
ครับแล้วเงินปันผลของ NSL นี่สูงไหมครับพี่ต่าย
ถ้าปันผลต่อปีของเขาเนี่ยอาจจะประมาณสัก 4 ถึงแต่ราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมานะก็อาจจะมีสัก 4-5% นะคะ ก็เรียกว่ากลางๆค่ะ ถ้าเทียบกับกลุ่มฟู้ดด้วยกัน
ครับวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากพี่ต่ายครับมาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับ NSL ตั้งแต่การวิเคราะห์ธุรกิจรวมถึงการ valuation นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ต่ายมากครับที่มาให้ความรู้กับข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท NSL ครับขอบคุณพี่ต่ายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และอีกสัมมนาดีๆที่น่าสนใจนะครับก็คืองานลงทุนแมนซัมมิตที่จะจัดขึ้นในวันที่ 5 ตุลาคม 2568 นี้ครับซึ่งเป็นงานที่รวมระหว่าง Business Marketing และ Investment รวมสุดยอดวิธีการสร้างความมั่งคั่งที่ใหญ่ที่สุดของลงทุนแมนทั้งด้านการทำธุรกิจการตลาดและการลงทุนถอดเคล็ดลับความสำเร็จจากนักธุรกิจนักการตลาดและนักลงทุนแถวหน้าของเมืองไทยครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครสนใจสามารถซื้อตั๋วได้ทาง Zip Event ครับ